สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการกลับไทยนะคะ รายการที่จะพาคุณกลับไทย และก็มองไทยในมุมมองกลับด้านนะคะ วันนี้นะคะ มาแจกความสดใสนะคะ ด้วยดอกไม้สวยๆอากาศดีๆนะคะ เราจะไปไหนกันบ้างนั้นคอยติดตามค่ะ แล้วนี่ก็ปั่นจักรยานเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะกะว่าจะปั่นนะคะ ไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ อยู่เมืองไทยนะคะ ปั่นจักรยานไปเก็บสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเมืองนาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนกอยู่ที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เช็คอินนะคะสำหรับใครที่ไปมาเขาค้อนะคะ ก็มาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ และจุดที่ยืนอยู่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีไร่สตรอเบอรี่นะคะ มีขายของนะคะ ที่แปรรูปนะคะมาจากผลไม้ที่ชาวบ้านนะคะ ในหมู่บ้านเพชรดำนะคะ ปลูกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่สดก็มีผลไม้แห้งก็มีนะคะไวน์ก็มีนะคะ แล้วก็มีสถานที่นะคะเป็นสวนดอกไม้นะคะ ปลูกเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนะคะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้ค่ะ นี่นะคะ นกอยู่ที่ไร่ชูศักดิ์นะคะ กับคุณพี่ชูศักดิ์นะคะกำลังเก็บสตรอเบอรี่อยู่เลยค่ะ
ครับผมเก็บไว้อย่างเท่านี้แหละ
เก็บได้เท่านี้นะคะเห็นไหมคะค่ะ อยากถามเลยค่ะว่าสตรอเบอรี่ปลูกยังไง แล้วก็ตอนนี้มีสภาพปัญหากับอากาศที่มีผลกับการเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่หรือเปล่าคะ
<laughs> มันมีอยู่แล้วปีนี้นะฮะ
ปีนี้ก็มีเหรอคะ
ปีนี้มันอากาศไม่หนาว
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยหนาวอ่ะหนาวน้อยมากมีผลกระทบก็คือ
ไม่ รี่น้อย
ลูกมันไม่ค่อยติดลูก
ไม่ค่อยติดลูกถ้าหนาวไม่พอ
ใช่ไม่ดก
อ๋อไม่ดกด้วย
ใช่
อ๋อก็เลย
ปีนี้ก็มีปัญหาหน่อย
ปีนี้เป็นปัญหาหน่อยถ้าเทียบกับปีก่อนๆ
ครับผม ครับผม
อ๋อค่ะ
จริงๆนะเนี่ยก็ จริงๆในภาครัฐนี่ที่เราทำมาเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรไม่เคยมีการสนับสนุนอะไรหรอก
ยังไม่ได้สนับสนุนเนาะ
คือมันเหมือนกับ ต่างคนต่างทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชาวบ้านทำกันเอง
ใช่
อ๋อก็ไม่ได้มี
ยังไม่เป็นกลุ่มฮะยังไม่ได้เป็นกลุ่ม
ยังไม่เป็นกลุ่ มยังไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันซะทีเดียวอ๋อแล้วที่เนี่ยค่ะ
ยังกลุ่ม ครับผม
การขายสตรอเบอรี่เนี่ยคือขายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยอย่างเดียวหรือว่ายังไงคะ
ใช่สำหรับคนมาท่องเที่ยวให้เขาเก็บเองหรือว่าเราเก็บไปเขาก็มาซื้อแบบ
อืม
คนมาเที่ยวเท่านั้นเอง
อ๋อ
ไม่ได้มีส่งอย่างเขาค้อเรายังไม่มีที่ส่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
มันเป็น1,080สำหรับกินเข้าโรงงานยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือต้องกินสดกินตอนนั้นเลย
ครับผม ใช่ใช่กินสด
อ๋อยังไม่ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อการส่งออกหรือว่าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ใช่ใช่สำหรับเขาค้อยังไม่มี
สำหรับเขาค้อยังไม่มีนะคะ
ครับถ้ามีหน่วยงานมาช่วยแนะนำหรือว่าอาจจะมาส่งเสริมในด้านเรื่องการ ไป แปรรูปอะไรได้ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อยากได้แปรรูปมีการแนะนำนะคะว่าแปรรูปยังไง
เขาค้อเราก็ปลูกทีหลังก็ยังไม่เก่งยังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนทางเชียงใหม่เขา แต่มันหวานนะฮะของเราหวานกว่าเชียงใหม่อันนี้จะบอกให้น้องเลยว่า
อ๋อ
นักท่องเที่ยวมาชิมมากินเนี่ยเขาค้อนี่อันดับหนึ่ง เรื่องความหวานความนุ่มอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่าเชียงใหม่นะฮะ
อืม ความหวาน อ่า อ่าค่ะ
เชียงใหม่เขาเป็นต้นกำเนิดจริงแต่ว่า อาจจะเกี่ยวเนื่องจากพื้นที่ดินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ของเขาแน่นอนเขาจะ เหมาะกับพื้นที่จริงๆทำสตรอเบอรี่แต่ว่า รสชาติจะต่างกันกับของเรา
จ้าค่ะก็ฝากนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่ดูแลเรื่องนี้นะคะก็อยากจะให้แวะมาดูนะคะว่าของเขาค้อเนี่ยของเขาอร่อยนะคะแต่ก็อยากจะให้ช่วยมาดูเรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์นะคะการแปรรูปนะคะการส่งเสริมการเกษตรนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเมืองไทยนะคะมีศักยภาพมากนะคะในด้านการเกษตรค่ะ
ครับผม
โอ้โหสตรอเบอรี่นะคะลูกแดงฉ่ำนะคะน่ารับประทานมากเลยนะคะโอ้โหพี่ชูศักดิ์เขาดูแลดีมากนะคะสตรอเบอรี่เขาเนี่ยค่ะโหน่ารับประทานมากนะคะแล้วแกบอกว่าถ้าไม่หวานนะคะไม่ต้องเก็บค่ะนี่แกพูดอย่างนั้นเลยแสดงว่าของแกเนี่ยดีจริงนะคะอ่ะเราลองมาเก็บของแกดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะอ่ะลูกไหนดีคุณผู้ชมเอาลูกนี้เนี่ยเล็กๆหน่อยนึงเกรงใจแก <laughs> ไม่กล้าเก็บเยอะอะค่ะเป็นไงคะสตรอเบอรี่นะคะจากเขาค้อนะคะ โอ้ หอมมากขอชิมนิดนึง สมคำล่ำลือของเขาจริงๆค่ะไม่หวานไม่ต้องเก็บนะคะสตรอเบอรี่เขาค้อลูกเล็กทรงพลังนะคะเนี่ย ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านขนมจีนหน้าวังนะคะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะอยู่ตัวเมืองนะคะ แล้วรอบๆนะคะก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะคะเป็นเรือกสวนไร่นานะคะสวยงามมากค่ะอากาศดีสุดๆเลยค่ะ เป็นวิธีการทำขนมจีนนะคะขอทราบหน่อยค่ะว่าใช้แป้งอะไรอะคะ
แป้งข้าวเจ้าจ้า
แป้งข้าวเจ้าเหรอคะแล้วก็ใส่ไปในน้ำร้อนอย่างนี้เนี่ยคะ
ค่ะ จ้า
อ๋อแล้วก็เป็นเส้นขนมจีน
จะเป็นขนมจีนใส่กระบอกนะ
อ๋อ อ๋อ หลังจากที่ อ่ะ
หลังจากบีบแล้วเราก็เอา
เสร็จแล้ว
ตัก
ก็ตักนะคะ
จ้า
ตักใส่กระชอนอย่างนี้
ตักกระชอนแล้วก็มาล้างน้ำ
ล้างน้ำค่ะ
ล้างสองน้ำให้มันเย็น
นี่คือวิธีการทำขนมจีนเส้นสดนะคะ
จ้า
ของร้านขนมจีนหน้าวังนะคะอยู่
หน้าวัง
วังเวิร์นนะคะเพชรบูรณ์ค่ะ
วังเวิร์น เป็นก้อน
จับเป็นก้อนใช่ไหมคะอันนี้
จ้า
หมุนนะคะเทคนิคหมุนยังไงคะ1 2 3ปุ๊บดึง กำลังน่ารับประทานนะคะ ชิ้น ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ มาดูกันขนมจีนเส้นสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เป็นไงคะ โอ้โห น้ำยานะคะ มีหลากหลายนะคะ มากมายน้ำปลาร้านะคะ โอ้โห ผักแหนมนะคะ เยอะมากๆค่ะ โอ้โห น่ารับประทานจริงๆค่ะ ค่ะ โต๊ะเสิร์ฟก็จะมีเนี่ยค่ะ ขนมเทียนแก้วนะคะอันเล็กๆน่ารักนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีนี่แคบหมูนะคะ เสิร์ฟ แล้วก็มีแหนมนะคะ มาให้ด้วยในใบตองนะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆน่ารักนะคะ กินคู่กับขนมจีนค่ะ นอกจากนี้ก็มีขนมโบราณนะคะ ขนมถ้วย โอ้โห เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ นี่มีผักดองมาให้ด้วยค่ะ โอ้โห อันนี้ขนมเทียนเสวยนะคะ ขนมเทียนแก้วน่ารับประทานอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ นกอยู่ที่ร้านขนมจีนหน้าวังนะคะ เอ๊ะทำไมถึงชื่อหน้าวังคะ
จริงๆร้านเนี้ยก็คือดั้งเดิมอยู่ข้างนอกหน้าหมู่บ้านตรงเนี้ยครับชื่อหมู่บ้านวังเวิร์น
ค่ะ หมู่บ้านวังเวิร์น
ครับครับแล้วคราวนี้ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าครับ
ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่า
หน้าหมู่บ้านจริงๆต้องชื่อว่าร้านขนมจีนหน้าหมู่บ้านวังเวิร์นแล้วพอดีพอเราขายอยู่นั่นเช่าเขาหน้าหมู่บ้านนะครับ17-18 ปีพอแล้วบ้านเราก็ติดทุ่งนาติดเห็นภูเขาเห็นวิวอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ move จากตรงนั้นย้ายมาทำที่บ้านเราถมทุ่งนาทำถมอะไรให้เป็นนั่นก็คือใช้ชื่อเดิมอยู่เพราะเวลาลูกค้ามาจะได้
อ๋อ อ๋อ
search อะไรมาเจอก็
อ๋อ search ว่าขนมจีนหน้าวัง
เป็นที่มา จีนหน้าวังหล่มเก่าครับก็จะขึ้นมาปักหมุดมาได้เลยครับ
หน้าวังหล่มเก่านะคะ ค่ะ ใครไปใครมาเพชรบูรณ์นะคะ แวะมาขนมจีนหน้าวังนะคะ
ครับยินดี
อร่อยมากค่ะ พี่ณ
ยินดี
รับประกันค่ะ
ครับยินดีครับยินดี
ค่ะ แล้วจุดเด่นของขนมจีนเป็นอะไรคะที่นี่
อ่า ที่ร้านจะใช้คือถ้ามีกรุ๊ปเนี่ยเข้ามาคือเราทำเส้นสดครับโรยสดๆคือขนม <coughs> ขนมจีนหน้าวังคือขนมจีนเส้นสดทำสดลูกค้ามาสั่งโรยสดเส้นสดมันจะเหนียวนุ่ม
อ่า อ่า
น่าทานเส้นเล็กเหนียวนุ่มครับแล้วน้ำยาที่นี่จะไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือแล้วแต่แต่ละภาคครับคือน้ำยาที่มีสี่น้ำยาน้ำยากะทิน้ำพริกน้ำยาป่าน้ำปลาร้าสมุนไพรตัวน้ำพริกก็คือ ใช้ถั่วสามถั่วมาผสมกันใส่มะขามเปียกน้ำตาลเคี่ยว ทุกอย่างให้มันกลมกล่อม เปรี้ยวเค็มหวานครับมันแล้วก็หางกะทิครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ครับมันแตกต่างตรงนี้น้ำยาเข้มข้นครับผมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากขนมจีนมีอะไรอร่อยอีกอะคะที่เห็นเสิร์ฟ
ที่นี่ก็จะมี ส้มตำมีขนมเทียนแก้วขนมเทียนแก้วที่พี่นกชิมเนี่ยคือ
อ๋อ อ่า
เป็นขนมขึ้นชื่อของจากนอกจากขนมจีนเป็นขนมเทียนแก้ว
อ่า
เม็ดเล็กๆครับตัวนี้ครับไส้ถั่วใช่ครับพอดีครับเล็กๆไส้ถั่วครับ
อ่า พอดีคำนะคะอันเล็กๆนะคะ ไส้ถั่วค่ะ
ครับครับอร่อยครับครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะมานะคะแล้วมาไม่ถูกหา GPS ไม่เจอกลัวหลงอะไรเงี้ยพี่น้ำมีคำแนะนำยังไงคะ
เบื้องต้นก็คือถ้าปักหมุดมาเปิด GPS ไม่เจอก็คือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0814800811 เบอร์ผมเองครับแล้วว่าเส้นทางมายังไงยังไงครับแต่ปกติมาปักหมุดเปิด GPS มาก็ถึงอยู่แล้วครับ
แล้วเปิดปิดเวลาอะไรยังไงเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับเปิดเวลา 9:30 ถึงประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งครับผมแต่ว่าถ้ามีลูกค้ามาอยู่บ้านเราครับมีลูกค้ามาเรื่อยแล้วก็ต่อเนื่องมาถึง4 โมง4 โมงกว่าๆก็ยังทานได้อยู่ครับถ้าไม่หมดนะครับถ้าหมดก่อนครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ณด้วยนะคะที่มาอธิบายแล้วก็มา
ดียินดีครับ
แนะนำนะคะเกี่ยวกับขนมจีนเส้นสดของขนมจีนหน้าวังนะคะใครไปใครมานะคะก็อย่าลืมแวะมาได้ค่ะขนมจีนหน้าวังอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ลมเก่าครับยินดีครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะกลับไทยคราวนี้นะคะนกก็ได้มาพบกับจุดพักรถนะคะบริเวณหมวดทางหลวงต่างๆนะคะรู้สึกว่ามันพัฒนามากเลยคุณมีทั้งห้องน้ำสะอาดนะคะแยกชายหญิงห้องน้ำสำหรับคนพิการอะไรด้วยรู้สึกว่าบ้านเมืองเรามันก็พัฒนานะกลับไทยก็ไม่ได้แย่ค่ะ ที่เดินทางกับกรุงเทพนะคะนกก็มาเจอนี่ค่ะข้าวโพดกินดิบเจ้าแรกของโลกเอ๊ะมันเป็นยังไงพี่อธิบายหน่อยสิคะ
มันเป็นเจ้าแรกของโลกคือเอามาที่นี่ที่แรก เขามาเปิดตลาดที่นี่ที่แรกจ้ะ
แล้วพันธุ์อะไรอะคะ
พันทับทิมสยามจ้ะ
จุดเด่นยังไงอะคะ
จุดเด่นคือแบบว่าเรากินแล้วท้องไม่อืดไม่เฟ้อแล้วก็ทำแบบว่าไงล่ะเหมือนว่าชะลอความแก่อะไรแบบเนี้ยเขาจะทำมาแบบนี้ใช่เขาตีตลาดแบบนี้จ้ะ
กินแบบว่าต้องไปทำให้สุกอะค่ะ
ปิ้งย่างถ้าต้มคือมันจะไปกับน้ำมันจะออกเป็นไปกับน้ำอะจ้ะตัวยามันจะออกไปกับน้ำไงจ้ะ
โอเคค่ะค่ะนี่นะคะข้าวโพดกินดิบนะคะหวานแดงนะคะที่ถนนนะคะริมสายสระบุรีหล่มสักนะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะกับที่ร้านของพี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการกลับไทยนะคะปี 2024 นะคะนกก็ได้พาคุณไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะไปกินอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็ไปช้อปปิ้งสินค้าเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะคะในแต่ละจุดที่พาไปนะคะสำหรับ EP นี้นะคะซีซั่นนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยกระเป๋าเริ่มแฟบแล้วค่ะคุณขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจสนับสนุนสปอนเซอร์นะคะจะดีใจมากเลยนะคะนกเนี่ยก็จะได้มาจัดนะคะรายการกลับไทยพาคุณไปเที่ยวอีกบ่อยๆนะคะค่ะสำหรับปีนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ